สำหรับคนที่เกิดวันเสาร์ การงานค่อนข้างดีมาก ใครที่ทำเกี่ยวกับต่างประเทศ ขายของออนไลน์ โลจิสติก การขนส่งเดินทาง หรืองานเกี่ยวกับสื่อโฆษณาประชาสัมพันธ์ ขอให้คุณโฟกัสการทำงานให้ดีนะคะ ให้ทำงานอย่างมุ่งมั่นให้เต็มที่ คิดวิเคราะห์ หาหนทางพัฒนางานให้ดีขึ้นทุกวัน สิ่งที่ตั้งใจไว้จะเป็นจริงขึ้นมาได้อย่างแน่นอนค่ะ การเงินอาจจะมีเรื่องต้องเสียเงินไปในเรื่องของเก่าๆ อาจจะเสียไปในเรื่องของสิ่งเดิมที่มันค้างค้างที่ยังจัดการไม่จบ อาจจะเสียเรื่องหนี้สิน หรือภาระค่าใช้จ่ายต่างๆ ที่เราต้องรับผิดชอบ มันอาจจะมีหลายเรื่องก็ค่อยๆจัดการ ค่อยๆเคลียร์ไปค่ะ เดี๋ยวสถานการณ์มันก็จะดีขึ้นเรื่อยๆ อย่าเพิ่งหมดหวังหมดกำลังใจไปนะคะ ความรักสำหรับคนมีคู่ คนรักของคุณถือว่าเป็นคู่ดั้งเดิมของคุณเลยค่ะ มีดวงวาสนาที่ต้องมาใช้ชีวิตร่วมกัน ให้ระวังการเข้าไปยุ่งวุ่นวายกับชีวิตของเขามากเกินไป อาจจะทำให้เกิดความอึดอัดใจได้ค่ะ และถ้าได้คู่ที่อายุมากกว่า เขาจะดูแล take care เราอย่างดี จนเรารู้สึกว่าเรารู้สึกกระดุกกระดิกไปไหนไม่ได้เลย จัดการทุกอย่างจนรู้สึกอึดอัด เพราะฉะนั้นต้องคิดซะว่าเพราะเขารักเรา เขาถึงทำทุกอย่างดูแลทุกอย่างให้กับเรานะคะ ความรักสำหรับคนโสด ถ้าตอนนี้ยังไม่มีคู่ ไม่ต้องว้าวุ่นใจไปนะคะ ไม่ต้องเป็นกังวลไป เพราะตัวคุณเองเป็นคนที่มีคู่อยู่แล้วค่ะ เพียงแต่ว่าคุณอาจจะยังไม่เจอเท่านั้นเอง เดี๋ยวถึงเวลาคุณก็จะได้เจอกับเขาคนนั้นอย่างแน่นอนค่ะ ส่วนถ้าใครที่กำลังคุยคุยกันอยู่ ก็ระวังในเรื่องของการที่เข้าไปยุ่งเรื่องส่วนตัวของเขามากเกินไปนะคะ จะทำให้เขารู้สึกอึดอัดได้ค่ะ สุขภาพ ระวังเรื่องของการทำงานดึก ทำงานหนัก พักผ่อนน้อย ก็ให้ดูแลสุขภาพกันดีๆด้วยนะคะ โชคลาภมีพอสมควรค่ะ ให้ซื้อเลขที่บ้าน ซื้อลอตเตอรี่ หรือการที่เราจะมีโชคลาภอาจจะต้องมีการแลกเปลี่ยนอะไรบางอย่างค่ะ เลขนำโชคของคุณคือเลข 1 และเลข 6 ค่ะ